สมัยโบร่ำโบราณ แต่พ่อแต่แม่เฮานี่ เพิ่นถือเถอะเดะ ถือการว่าผู้ใดสิมาเป็นลูกเขยนี่ จะต้องจัก นั่นสานนี่เป็นสาน กระบุงกระตาสานกระด้งกระจอจั่งซี้ ต้องเฮ็ดให้เป็นแหน่ ถ้าบ่เป็นนี่ เพิ่นบ่เอาเป็นลูกเขยเดะ เพราะว่าสมัยนั้น คันเว้าแนวใดก็ต้องเป็นแนวนั้นเพราะว่านับถือกันคนเฮายังนับถือกันดีนะ ก็คืออย่างทิดจ่อยนี่ล่ะ มาเป็นลูกเขย เรือนนี้ มาเป็นลูกเขยใหม่ แม่เฒ่าก็เลย ให้สานกระด้ง สานกระด้งลายคุบนะ สานสานกระด้งลายคุบบัดนี้ แม่เฒ่าก็นั่งกวยหลาน นั่ง กวยหลานก็ลูกทิดจ่อยละ อืม นั่งกวยหลาน ทั้งทิดจ่อยนี่ก็สานไป สานก็สานบ่ถูกเลยนะคนบ่เคยเฮ็ดเนาะ จักตอกมาแล้วก็สานหัดสาน สานก็บ่เป็น ก็จ่มอยู่แหล้วโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ มันคือปึกแท้น้อกูนี่เพิ่นว่า เพิ่นจ่มให้เจ้าของทิดจ่อยนะ ทางแม่เฒ่าก็เลยหยามหูหลาย ก็เลยไล่ไก่ประชดซั้นดอก ไล่ไก่ โซ โซ ไก่แม่ก้าขวมหาย่อสอง โซ โซ ไก่แม่ย่องขวมสองย่อสี่เพิ่นว่าแม่เฒ่า เพิ่นไล่ไล่ไก่ประชดแบบสอนลูกเขยในวัดนะ ลูกเขยได้ยินจั่งซั้น คิดว่าเอ๊ะหรือแม่เฒ่า เพิ่นบอกกูบ่หรือเป็น ลายกระด้งมันเป็นแนวนี้บ่ว่าซั่น ทิดจ่อยก็เลยเฮ็ดนำแม่เฒ่าไล่ไก่ มันก็เฮ็ดมันก็ถูกบาดเออ มันก็ถูกก็สานไป สานแล้วบัดสิมาจัดตอกเข้า จัดบ่เข้าอีกแล้วบาดนี้ โอ้ย มีแต่แนวแท้น้อทิดจ่อยเอ้ยว่าซั่น จัดบ่เข้าแล้วเนาะตอกมันแข็งแหวะตอกมันแห้งติล่ะ ทางแม่เฒ่าก็หยามหูอีกล่ะหยามหูหยามตา เลยบอกเป็นนัยๆว่าบอกเป็นปัญหาว่า มึงก็เอาน้ำผูกมันน่ะติ เพิ่นว่า แม่เฒ่าบอกลูกเขยให้เอาน้ำผูกกระด้ง เฮ็ดจั่งใดล่ะเอาผูกแนวใดน้ำมันจะสิเอาผูกได้พี่น้อง ทิดจ่อยก็คิดบ่ออกแล้วเฮ็ดจั่งใดน้ำผูกผูกแนวใดน้อว่าซั่น ทิดจ่อยคิดบ่ออก น้ำจะได้สิมาผูกกระด้งได้ คิดบ่ออกหลายก็เลยเหลือใจนะ เหลือใจ ก็เลยไห้ซั้นดอกทิดจ่อยนั่น ไห้ บัดนี้ไห้ไปไห้มาน้ำตามันก็ย้อยถืกกระด้งบ่อนเลาสานอยู่หั้นนะ ก็เทิงไห้เทิงจัดไป บัดบ่อนใดอั่นน้ำตาถืกกระด้งนั่นถืกตอกนั่น ตอกมันก็อ่อนมันก็จัดเข้าบัดนี้ ทิดจ่อยก็จั่งคิดพ้อว่าจั่งซี้ตั่วถ้าน้ำผูกน้ำผูกแม่เฒ่าเว้าก็คือเอาน้ำมาพรมใส่แล้วก็จั่งจัดตอกเข้าจั่งซั้นนะพี่น้อง ทิดจ่อยก็จั่งสานกระด้งแล้วญ้อนแม่เฒ่าเว้าประชด